ไหว้สมเด็จโต หลวงปู่ทวดไหว้ขอโชคลาภจากต้นตะเคียนรูปหน้าคน แล้วมาขอได้
สาธุสาธุโยมช่วงนี้ ช่วงนี้ฆ่าเชื้อหน่อย ใส่น้ำมนต์ใส่น้ำมนต์โยมสาธุสาธุ
อ๋อน้ำมนต์เหรอน่ะ
สาธุมาก
เล่นใหญ่นะ
สาธุสาธุ สีสวัสดีละโพนะโมพุทธายะอิติโสภควายะตันดีมันเสานังสีสวัสดีละโพนะโมพุทธายะมามีมามะมามะมามีขอให้ต่อจากนี้ไปขอให้คำว่ามีจงหายไปขอให้คำว่ามีจงเข้ามาใน ทุกไปนะผมก็บอกพ่อมาถามว่าพ่อจะเอาตุงมาทำไร พ่อจะมาแผนว่า เข้าถึงเลย รวย ร่ำรวยเงินทอง มั่งมีสีสุข และมีเงินตุงตุงเอาไปแสน เป็นสิริมงคล
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เราทำขึ้นถือ แต่ไม่ทำมาพ่อเนี่ย ว่าตามอิมานิ มะยังปันเต
ที่วัดแห่งนี้ครับ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็มากราบไหว้หลวงพี่ค่ะแล้วก็มาเช่าไอ้ไข่ด้วยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ค่ะแพรเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็
อืม
มีโอกาสได้แบบโชคลาภจากถ้วยน้ำมนต์ของหลวงพี่อะค่ะก็เลยแบบว่ากลับมากราบไหว้อีกรอบนึงอันนี้ขอไม่บอกนะคะว่าได้บ้างน้อยแค่ไหนแต่ว่าก็ถือโอกาสพอเราได้มีโชคมีลาภเนี้ยค่ะก็เลยถือโอกาสกลับมาแล้วก็รอบนี้ก็เลยกลับมาเช่าไอ้ไข่ด้วยค่ะจริงๆอะแพรก็มีความเชื่อเรื่องของไอ้ไข่อยู่แล้วค่ะแล้วก็บวกกับว่า
อืม
เดี๋ยวแพรวค่ะกำลังจะมีโปรเจกต์กับเพื่อนที่จะทำเปิดร้านขายเสื้อผ้าด้วยค่ะก็เลย ถือโอกาสนี้มาเช่าไอ้ไข่ไปเป็นความสิริมงคลให้กับตัวเองแล้วก็ร้านด้วยค่ะ ก็จริงๆอยากให้ทุกคนเนี่ยค่ะ ถ้ามีโอกาสก็ลองมากราบไหว้ดูแล้วกันแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยเนาะ
ที่วัดไหนครับ
ที่วัดนิเทศค่ะก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคน
อืม
มากราบไหว้นะคะจริงๆอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะไม่อยากให้ทุกคนงมงายนะคะแต่ว่า ทำได้อย่างเดียวพอ <laughs> ค่ะประมาณนี้ค่ะ
ทำไมถึงเช่าตุงไปบูชาครับ
อ๋อเห็น หลวงพ่อเจ้าอาวาสครับเขามีตุงเยอะมากผมก็เลยถามว่าหลวงพ่อเอาตุงมาทำอะไร เขาบอกว่าจะเอามาประดับวัดผมเลยบอกว่า
อืม
งั้นหลวงพ่อเอาตุงเนี่ย ลงยันให้ผมหน่อยได้ไหมเพราะว่ารู้สึกว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวหลวงพ่อเนี่ยผมจะให้หลวงพ่อลงยันให้หมดเลยพี่ไม่ว่ากระเป๋าเงินหรือว่าตุงอะไรพวกเนี้ยหลายๆอย่าง ผมก็เลยเอามาไว้หลวงพ่อบอกว่าให้ไปแขวนที่บ้านผมก็เอามาแขวนไว้ที่รถก่อน เพื่อจะได้ไปเป็นสิริมงคลแก่รถเราก่อนแล้วก็ค่อยไปไว้ที่บ้านอีกทีหนึ่ง
อืม แล้วก็อยากให้มันเป็นยังไงถึงเอาตุงมาแขวนไว้หน้ารถครับ
คือมันแบบเงินจะได้แบบเข้าแบบเยอะๆหน่อยพี่ตรงๆค้าขายอะไรพวกนี้มันจะเงินจะได้เข้าตรงๆไงพี่มันเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลด้วยครับพี่